อ่าคิดไม่ติด
ประเด็นคือไฟมันดับจริงๆด้วยอะ
เออทำไมท้องฟ้ามันสีหม่นหม่นอ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วโอ้โห
เฮ้ยแล้วมาทำตอนฝนตกด้วยดิ
จะดับ ไฟจะดับ
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ก่อน
โอ้โหของที่เก็บมาหายหมดเลย เอ้ยฉันอ่ะขวานอยู่นี่ตกใจหมด พี่โรดแล้วพี่โรดแล้ว มีเวลาตัดอีก1 นาที
80วันแล้วเราจะช่วยเด็กครบสี่คนทันไหมถ้าเราต้องการ
เฮ้ย เองมี
good ending
เองมีที่ตัดอะทำไมไม่เอามาใช้อ่ะ
นี่ไงกำลังใช้อยู่ <laughs> ไม่รู้จะทันหรือเปล่า
เออ มันใช้เลย
ฉันว่าเอามาเผาตอนกลางคืนน่าจะดีกว่านะไอ้พวก ไอ้เนี้ยอืม
ก็ได้ก็ได้แต่ว่าต้องเลี้ยงไฟไว้ก่อนเปล่าเพราะไม่อย่างนั้นตอนกลางคืนมันจะเยอะไปเปล่า
ใช่แล้วมาดันเลี้ยงไฟตอนฝนตกด้วยดิ
ไม้นี่จะเอาไปทำอะไรเผาใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
ใช่เผาให้หมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา โอ้ยถ้าตายนี่ปิดตำนานเลยนะ
อืมเราขาดเด็กอีกคนเดียวเองอะ
แต่ว่าเราก็ต้องอยู่ให้ครบ ไอ้นี่วันว่า99ไอ้99วัน100วันอะไรนั่นวะ
ใช่
วางลูกระเบิดลง
82วันคูณ 7คูณ7วันก็เท่ากับ88วันแล้ว
เออ ใกล้เป็นจริงแล้ว อุ้ยโชคดีนะผ้าพันแผลมีสองอันพอดีอ่ะ ไม่งั้นหายเยอะเลย ไปหาเด็กคนสุดท้าย
นึงนะ ฝนมันตกนะ
แล้วครั้งที่แล้วที่พวกแกอยู่กัน400กว่าวันนี่คือทำของอะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
ไอ ช่วยเด็กอะ ของสี่ร้อยกว่า สี่ร้อยกว่าวันอะได้ช่วยเด็กครบปะ
ช่วยโค้ชแต่ว่าไม่ทันวัน
อ้าวหมายถึงอะไรไม่ทันวันหมายถึงอะไร
ต้องให้มันแบบช่วยเด็กให้ครบก่อนที่จะถึงวันที่99อ่ะ ถ้ามันเลยมาแล้วอ่ะมันจะกลายเป็น bad ending ไง
อ๋อก็คืออ๋อ แล้วอ้าวที่ทำกันนึกว่าครบไปแล้วนะ
<laughs> อย่าง เฮ้ย
ไฟดับแล้ว
ดับแล้ว แล้วหาทางเข้าไม่ได้ด้วย
ใครมีไอเนี่ย เลื่อยอะมันทำไมมันมีชาร์จเหรอ
แป๊บนึง อ๋อใช่ฉันมีเรื่องนี่นา
เลื่อยมันต้องชาร์จเปล่า
อืม
หรือว่าใช้ได้ตลอด
ใช้ได้ตลอดนะ
อ๋อทำใช้เลยตัดเลย
แป๊บนึงนะเออเนี่ยเจอแล้ว เดี๋ยวผมจะไม้ก่อน
อุ๊ย ว้าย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  ไม่อยู่แล้วจ้า เอ้า
ไม่
เพื่อนตายตรงไหนวะตรงนู้น
อุ้ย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  แคมไฟมันอยู่ในวะ
เอ้า
เอา
เอ้า แล้วทำไงอะ
โดนหมาป่ากัดตาย
แล้วทำไงอะทีนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วดิ
<laughs> เหลือคุณจีคนเดียว
<laughs> ไม่นะ แล้วทำไงอะ แล้วได้ทำไง
<laughs> ไม่รู้ ไม่มีที่ชุบด้วยอืม
<laughs> เออที่ชุบก็ไม่มี
เนี่ย95แล้วเนี่ย
เออต้องเบดแบดเอ็นแน่เลย
คงไม่เป็นไรหรอกมั้งหรือเปล่าเป็นดิ
ก็อยากได้แบดเอ็นไหมล่ะ
แต่ฉัน ไม่อะ
ถ้าอยากได้กูดเอ็นเราก็ต้องไปช่วยเด็กแล้วก็ไม่ต้องช่วยพวกแกเพราะมันไม่มีผ้าแล้ว
ครับ
แคมไฟก็จะดับแล้ว
อืม ก็เสียดายเลย
แต่เพื่อนบอกว่าแคมป์ไฟมันไปไม่ได้แล้วเพราะว่าแคมป์ไฟไม่ถึง
เริ่มใหม่เหรอใช่เหรอ
โอ้โหเริ่มใหม่ เอองั้นก็ต้องอยู่ให้รอดจนถึงนั่นแหละ
<laughs>
อ๋อนี่ไงเพื่อนบอกมันมาไม่ได้ ผมเจอบาเรลของเพื่อนเดี๋ยวขอเก็บของเพื่อนก่อน เริ่มใหม่ไหม ถามได้น่ากลัวมากว่าเริ่มใหม่ไหม
ดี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 ได้หมด นะ จะพูดยังไง โอจี
โอ้ no <laughs> เริ่มใหม่แล้ว
จีไปนู่นแหละ ใช่ได้หมด
ถ้าได้หมดผมก็คงจะต้องพักแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็ถือว่ามันไม่สำเร็จ
ใช่มันเปิดไฟอยู่ตรงนั้นอ่ะ
<laughs> มีอยู่คนเดียวนี่แหละ
<laughs> อ้าวเฮ้ย เปิดสิ
ไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้วอะ เพื่อนออกไปยัง
ยังยัง
เอาล่ะทุกคนประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ผมไม่เล่นแล้ว สุดท้ายแล้วก็ไม่ทันการ
เออ
โอเคแล้วก็มากันได้แค่95วันและนี่ก็คือสิ่งที่เราได้สร้างมันขึ้นมา
ใช่
โอ้ my god เป็นประวัติศาสตร์มากเลย ช่วยเด็กได้เกือบครบเหลืออีกแค่คนเดียวเท่านั้น ก็คือครบหมดแล้ว
มันก็เหลือแค่คนเดียวตลอดนะแล้วมันก็ช่วยไม่ทัน
โอ้แล้วก็
อืม
เหลือคนเดียวตลอดไป เยอะ อุ้ยแล้วเราก็ได้เพชรอีกอันนึงมาด้วย
ใช่ นี่ไงเนี่ยคุณจีคุณจี
ค่ะว่า
มันผมจะเคยบอกไปยังนะแต่ก่อน ผมส่งเข้าไปในแชทไลน์ไอยแชทเฟซแล้วอ่ะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยว
อันนั้นน่าจะเป็นของเก่าตั้งแต่ตอนนั้นที่เล่นกันสองคน
อ๋อไม่แสดงออก นี่ไงผมได้แล้วอยู่99วันโดยไม่กินเนื้อสัตว์ นี่ไงแล้วก็อยู่รอดจนถึงวันที่100 102วันอ๋อแสดงว่ามันพอดีอะดิ จากต้นไม้500ต้นแล้วก็ปลูกต้นไม้อีก200ต้น อ๋อนี่ไง farmer blacksmith แล้วก็ assassin โอ้ assassin เนี่ยน่าซื้อมาก 500
เอ๊ะ เราก็อยากรู้ว่า blacksmith นี่มันต่างยังไงกับไอตัวที่มันต้องแต่งเฟอร์นิเจอร์เฉย
อ่า blacksmith craft item from the next crafting bench tier ไม่รู้ดิประมาณอะไรอะ Random crafting extra ได้ด้วยโอ้ my god oh god
ๆอืม
ก็ถือว่าได้เยอะแล้วนะ แค่นี้ก็มากันเยอะมากแล้วนะ
<laughs>
เราอยู่ได้ครบ100วันแล้ว แล้วก็ปกป้องเตาเผาของคุณจากผู้ศรัทธาไปแล้วด้วย เราเหลืออยู่ เราอยู่รอด500วันแล้วก็ อยู่รอด250วันแล้วก็ เอาชีวิตรอดด้วยทีมห้าคนนะเนี่ย <laughs> ก็ยากอยู่ การทำทำลับสุดพิเศษเนี่ยไม่รู้99วันโดยไม่ตายเลยของเราไม่ได้นะเนี่ยอันเนี้ยออกพอดีเลย ภายใน1 ชั่วโมงครึ่ง 100ก็ได้อยู่แค่นี้
ใช่
<laughs> วีแกนเป็นพวกกินผัก
ใช้ชีวิตรอดโดยที่ไม่ต้องช่วยเด็ก ยังไม่มี
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนรอดกันมาแล้วแล้วก็ทุกอย่างก็คือจบลงอย่างรวดเร็ว มากๆ
อืม
<laughs> ไปละไปละบ๊ายบาย